สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทอปัด ชุติมาสุนทิ ชื่อเล่นชื่อน้องลินค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/8 เลขที่ 24 ค่ะ ในวิชาภาษาไทยของ Teacher ลีลาดา ชาวมนัส เรามีการเรียนรู้กลวิธีบันได 5 ก้าว เพื่อช่วยให้เรียนรู้ภาษาไทยได้ดีขึ้น How to know about ไตรยางศ์ ก้าวที่ 1 เปิดประเด็นปัญหา สำหรับหนูคือเรื่องไตรยางศ์เพราะจำหลักการของอักษรต่ำคู่และอักษรต่ำเดี่ยวไม่ได้ ก้าวที่ 2 ศึกษาสืบค้นความรู้ คือนอกจากห้องเรียน เราสามารถค้นได้จาก Google หรือ ChatGPT ที่บ้านได้ค่ะ ก้าวที่ 3 สู่การทำและสรุปแก้ไข เมื่อไปค้นหาความรู้ใน Google ก็มีประโยคให้เราท่องเพื่อช่วยจำและแยกอักษรต่ำเดี่ยวและต่ำคู่ได้คือ อักษรต่ำเดี่ยว งูใหญ่นอนอยู่ ณ ริมวัดโมริโล อักษรต่ำคู่ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ แล้วทบทวนบ่อยๆ ค่ะ ก้าวที่ 4 สื่อสารได้นำเสนอดี เมื่อเราเข้าใจแล้ว เราก็สามารถอธิบายได้ ก้าวที่ 5 มีการเผยแพร่วัฒนธรรม คือการทำให้เพื่อนๆ ยอมรับผลงานของเรา ขอจบการพรีเซนต์ ขอบคุณค่ะ